สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันนะครับ วันนี้วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาดูแฟนเชลซีทั่วโลกนะครับ ให้กำลังใจโทมัสทูเคิลนะครับ หลังจากที่มีข่าวว่าได้หย่าร้างกับภรรยานะครับ รวมไปถึงกลุ่มริกเกสนะครับ ออกมาแถลงการสัญญา แปด ข้อ ถ้าได้เป็นเจ้าของสโมสรเชลซี รอฟังรายละเอียดกันได้ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของผมก่อนละกันครับ เริ่มจากเพจน้องลูกชิ้น Sport Card นะครับ ใครชอบวัดดวง ใครชอบสุ่มกาชาไปจัดกันได้เลยนะครับ ในเพจนี้มีลุ้นพวกการ์ด limited มีลายเซ็น มีชิ้นส่วนเสื้อของนักเตะที่ใส่ลงแข่งจริงๆนะครับ ตามไปดูได้เลยครับที่เพจน้องลูกชิ้น Sport Card นะครับ มีเปิดเบรก มีขายเป็นกล่องด้วยไปติดตามกันได้ ขอบคุณยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บด้วยครับ ใครปวดหลังปวดเอวปวดเข่าไปจัดกันได้เลยครับ แล้วก็มีสมุนไพรธรรมชาติ ยาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อน ขับลมในกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อย อยู่กับช่อง Petr Boat มันยาวนานกว่า สาม ปี ไม่ดีจริงไม่นานขนาดนี้นะครับ ไปติดตามกันได้ ขอบคุณ Singha world of Football ด้วยครับ สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Petr Boat นะครับ แล้วก็ไปกดไลค์แฟนเพจเขาได้เลยนะครับ มีคอนเทนต์ทั้งฟุตบอลไทย ฟุตบอลนอกนะครับ ทางสิงห์เนี่ยก็อยู่ยาวๆกับช่อง Petr Boat ไปอีกนานแน่นอนนะครับ ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณทาง Suzuki ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็โอ้โหมีโปรพิเศษนะครับ ก็ SUZUKI SUPER SURPRISE DEAL นะครับ รวมดีลเดินใจนะครับ ข้อเสนอเนี่ยแบบเดียวกับมอเตอร์โชว์เลยนะครับ ให้เลือกได้ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ ตั้งแต่รับข้อเสนอ Suzuki ช่วยผ่อนสูงสุด สิบ เดือน เลือกขับฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งสูงสุด ห้าหมื่น บาท หรือจะเป็นบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สามพัน บาทเฉพาะรุ่น สนใจดูรายละเอียดผมทิ้งเอาไว้ให้ในลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับ อันนี้ก็ Suzuki ยิงยาว หก เดือนเช่นกันนะครับ โอเค มาดูข่าวสารกันนะครับ เริ่มกันที่ผลฟุตบอลของคู่แข่งที่จะเจอกับเราใน ยู ซี แอล ก็คือเรอัลมาดริดนะครับ กลับมาคืนฟอร์มได้ครับ บุกไปชนะเซลตาบีโก้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ เกมนี้คาริมเบนเซม่าเหมาสองนะครับ ยิงจุดโทษพาทีมชนะได้สำเร็จนะครับ เรียกว่าคืนความมั่นใจแบบทันทีนะครับ แล้วก็ตอนนี้มาดริดเนี่ยโอกาสเป็นแชมป์ลาลิก้าสเปนค่อนข้างสดใสนะครับ เพราะว่าแต้มเนี่ยโอเค อาจจะแข่งมากกว่าเซบีย่านัดหนึ่งแต่ว่าแต้มค่อนข้างขาดเหมือนกันโอกาสเป็นแชมป์สูงทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวพุธนี้เจอกับเชลซีใน ยู เอฟ่า Champions League ซึ่งเดี๋ยวปีเตอร์โบ๊ทจะมาทำกิจกรรมแจกเสื้อโลโก้สโมสรโลกด้วยนะครับ รอร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ ในเกมเจอกับเรอัลมาดริดที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะฮะ จากเรื่องของผลบอลครับ มาดูกันที่ กลุ่ม Ricketts Family นะครับที่เป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีลุ้นเป็นเจ้าของสโมสรเชลซีนะครับเขามีการออกแถลงการณ์นะครับบอกว่าในช่วงสองสัป สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยได้เจอกับกลุ่มแฟนเชลซีเป็นจำนวนมากแล้วก็ฟังความคิดเห็นทั้งหมดพร้อมออกคำสัญญาออกมา แปด ข้อถ้าได้เป็นเจ้าของเชลซีย้ำนะครับว่า แปด ข้อถ้าได้เป็นเจ้าของเชลซียังไม่ได้หมายความว่าได้เป็นแล้ว แปด ข้อที่ว่ามามีอะไรบ้างนะครับอ่ะข้อแรกก็คือ เราจะไม่มีการเปลี่ยนชื่อสโมสรไม่เปลี่ยนสัญลักษณ์สโมสรหรือโลโก้สโมสรโดยไม่ได้รับอนุญาตจากแฟนบอลก่อน ข้อที่สอง เราจะไม่เข้าร่วมศึกซูเปอร์ลีกเป็นอันขาดเพราะต้องการปกป้องมรดกของเชลซีเอาไว้ ข้อที่สามเราจะทุ่มเทงบประมาณที่จำเป็นในทุกระดับเพื่อให้สโมสรยังประสบความสำเร็จต่อไปรวมถึงการลงทุนในทีมชุดใหญ่ให้ต่อเนื่องเหนือทีมอื่นแล้วก็จะลงทุนในทีม อะคาเดมี่ชุดเยาวชนของสโมสรต่อไปเหมือนเดิม ข้อที่สี่ไม่มีการเหยียด จะให้ความหลากหลายรวมเป็นหนึ่งเดียวกันที่เชลซีและจะต่อต้านการเลือกปฏิบัติหรือความไม่เท่าเทียมทุกรูปแบบนะครับ ข้อที่ห้าจะตั้งคณะกรรมการที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นอดีตนักเตะชายอดีตนักเตะหญิงสมาชิกกลุ่ม Chelsea Supporter Trust กลุ่ม Chelsea Pitch Owner ที่เป็นเจ้าของสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วก็ผู้ทรงอิทธิพลในชุมชนด้วย ข้อที่หกสำรวจทุกตัวเลือกของการพัฒนาสนามใหม่นะครับคือก็ไม่ได้ fix นะว่าต้องสร้างอย่างเดียวเขาบอกว่าสำรวจทุกตัวเลือกนะครับซึ่งไอ้คำว่าพัฒนาหรือ renovate เนี่ยถ้าใครดูไลฟ์เรื่องวิเคราะห์สนามของ Peter Boat เมื่อสัปดาห์ก่อนไปแล้วจะเข้าใจนะครับว่าการจะสร้างใหม่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นต้องลองไปฟังดูนะครับว่าเพราะอะไรแบบละเอียดมากเลยนะครับ ข้อที่เจ็ดมุ่งมั่นต่อไปในทีมกีฬาหญิงเหมือนเดิมนะครับทีมหญิงจะได้การสนับสนุนเหมือนเดิมแล้วก็จะให้ทีมหญิงเนี่ยมาเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์มากยิ่งขึ้นและข้อที่แปดคือสานต่องานมูลนิธิของเชลซีโดยใช้ฟุตบอลในการสร้างแรงบันดาลใจนี่คือแปดข้อที่กลุ่ม Ricketts เสนอมาว่าถ้าพวกเขาได้เป็นเจ้าของสโมสรเชลซีเขาจะทำตามนี้ ทีนี้ครับสิ่งที่น่าสนใจคือแฟนเชลซีรู้สึกยังไงเกี่ยวกับแถลงการตามนี้ผมไปอ่านมาใน Twitter อ่านมาใน Reddit นะครับรวมไปถึงคอมเมนต์ใน Face แฟนเพจของ Peter Boat ด้วยเพราะคนคอมเมนต์เป็นร้อยเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยส่วนใหญ่จะบอกว่า ไอ้แปดข้อเนี่ยมันเป็นอะไรที่ basic แล้วก็ควรทำอยู่แล้วไม่ใช่หรือไม่ได้มีอันไหนที่รู้สึกแปลกใจหรือทำให้ตื่นเต้นเลยนะครับแฟนเชลซีส่วนใหญ่มองแบบนี้เช่นไอ้ชื่อสโมสรเนี่ยใส่มาทำไม นะครับบอกว่าจะไม่เปลี่ยนชื่อสโมสรคือมันก็ไม่ควรเปลี่ยนอยู่แล้วหรือเปล่านะซูเปอร์ลีกก็รู้อยู่แล้วว่าโดนต่อต้าน ทุ่มงบประมาณมันก็มีในสัญญาของการเทคโอเวอร์อยู่แล้วไม่ใช่หรอว่าถ้าเกิดใครเป็นเจ้าของเชลซีต้องทุ่มเงินพันล้านปอนด์เพื่อพัฒนาสนามเพื่อลงทุนเสริมทงเสริมทัพพวกเนี้ย การเหยียดมันก็ไม่ควรทำอยู่แล้วก็คือแบบ แฟนเชลซีส่วนใหญ่มองว่าไอ้แปดข้อที่ว่ามามัน basic มันพื้นฐานเลยครับคือไม่ได้มีอะไรที่มันแปลกใหม่หรือว่าทำให้ว้าวเลยนะครับหรือแม้กระทั่ง detail ของเรื่องของการเหยียดรณรงค์ต่อต้านการไม่เหยียดพวกเนี้ยเขามองว่าจริงๆควรขึ้นมาเป็นข้อแรกด้วยซ้ำไปเพราะว่าเป็นข้อที่กลุ่มริกเกสโดนต่อต้านมากที่สุดจากการเหยียดนะครับโดยรุ่นพ่อของเขาโจริกเกสนะฮะ แฟนเชลซีในโลกโซเชียลยังบอกกันด้วยนะครับว่าสโมสรเพิ่งแจ้งไปเองไม่ใช่หรอว่าไม่ให้ออกสื่ออยากให้เป็นการประมูลซื้อทีมไม่ใช่ประมูลชิงความสวยความงาม แล้วจะมาแถลงการอีกทำไมกลุ่มอื่นๆเนี่ยกลุ่มท็อตโบลี่กลุ่มเซอร์มาตินบรอตันกลุ่มปายูก้าไม่เห็นมาแถลงการเพิ่มเติมเป็นข้อๆอะไรแบบนี้เลย นะครับซึ่งเดี๋ยวสัปดาห์นี้ สี่ผู้เข้าชิงเนี่ยเขาจะไปพบผู้บริหารของเชลซีกันแล้วนะครับเท่านั้นไม่พอครับทางเบนรัมสบี้กับแมตต์ลอของเทเลกราฟยังรายงานเพิ่มเติมด้วยนะครับว่ากลุ่มของริเกสมีข้อสงสัยเพิ่มมาอีกอันครับนั่นก็คือ อำนาจในการบริหารเชลซีและจำนวนหุ้น เพราะตอนแรกอ่ะมันเหมือนแค่ว่ากลุ่มของเขาจับมือกับเคนกริฟฟินที่เป็นมหาเศรษฐีเหมือนกันก็นึกว่าโอเคสองกลุ่มก็จบแต่เหมือนกับว่าล่าสุดมีรายงานว่า Rock Entertainment Group ที่นำโดยแดนกิลเบิร์ตซึ่งมีทรัพย์สิน หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านปอนด์รวยมากนะครับ ได้มาร่วมหุ้นกับกลุ่มของ Ricketts เพิ่มเติมด้วย ยังไม่มีการยืนยันสัดส่วนของหุ้นแต่เขาคนนี้เป็นเจ้าของทีม Cleveland Cavaliers นะครับในศึกบาสเกตบอล เอ็น บี เอ เรียกว่าเฮ้ยมันเริ่มมีกลุ่มทุนอื่นๆเข้ามาแจมขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาก็สงสัยว่าสรุปแล้ว ริกเกสที่เป็นหัวเรือในการนำเรื่องนี้จะมีสัดส่วนหุ้น ขนาดใหญ่จริงหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นแบบเขาออกเบื้องหน้าและมีคนคุมด้านหลังหรือเปล่านะครับมีการตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ขึ้นมาก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ ส่วนแกรี่เนวิลครับแกรี่เนวิลก็เป็นกูรูของ Sky Sport นะครับออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ เนวิลบอกว่าถ้าผมเป็นครอบครัวริเกสแล้วโดนแฟนเชลซีต่อต้านขนาดนี้นะผมไม่อยู่แล้วผมไปแล้ว แฟนบอลเนี่ยมีความสำคัญมากผมไม่รู้หรอกว่าใครบ้างที่มีส่วนในการเลือกเจ้าของใหม่แต่ผมว่ามันต้องหาทางรับรองให้ได้ว่าสโมสรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้จะไม่โดนแบบเดียวกับที่เกลเซอร์ทำกับแมนยูจะไม่โดนแบบเดียวกับที่ไมค์แอชลีย์ทำกับนิวคาสเซิล เจ้าของใหม่มันไม่ใช่แค่เงินต้องดีสุดแต่ยังต้องดูความต้องการแฟนบอลด้วย นี่คือช่วงเวลาที่เชลซีกำลังวิกฤตมีปัญหามากมายและผมคิดว่าทางแก้ที่ดีที่สุดคือเอาเข็มทิศศีลธรรมมากางแล้วก็ตัดสินใจเจ้าของใหม่ด้วยวิธีนั้นคือต้องตัดสินใจจากเรื่องของศีลธรรมเป็นหลักและอย่ามองแค่เงินเป็นส่วนใหญ่นะครับอันนี้คือความเห็นของแกรี่เนวิลที่เขาก็ดูแล้วไม่ไม่ได้อยากให้กลุ่มริกเกสเข้ามาเป็นเจ้าของเชลซีเพราะว่ามีประเด็นเรื่องของการเหยียดนั่นแหละนะครับอ่ะนี่คือความเห็นของเขา จากเรื่องของแกรี่เนวิลครับมาดูกันที่เรื่องของโทมัสทูเคิลนะครับ ผมต้องบอกแบบนี้ว่าผมเห็นข่าวนี้ตั้งแต่ช่วงเช้า ของวันอาทิตย์แล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้รายงานเพราะว่าขอหาข้อมูลเพิ่มเติม ก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงซึ่งผมก็ใช้เวลาในการหาอยู่หนึ่งวันเต็มๆนะครับ เจอรายงานจากแหล่งเดียวนะครับก็คือ Daily Mail นะครับแต่ โดยส่วนใหญ่ข่าวลักษณะแบบนี้ข่าวชีวิตส่วนตัวหย่าร้างอะไรแบบนี้ เขาจะไม่ค่อยรายงานมั่วกันจะไม่ค่อยเป็นข่าวเสียมสักเท่าไหร่เพราะถ้าเกิดเป็นข่าวมั่วข่าวสร้างเรตติ้งอ่ะมันโดนฟ้องกันได้ง่าย เพราะฉะนั้นข่าวนี้โอเคแหละอาจจะมาจาก Daily Mail แค่เจ้าเดียวแต่ก็ฟังไว้ก่อนได้นะครับฟังไว้ก่อนได้ซึ่งในเนื้อข่าวนี้คนที่เขียนชื่อว่า เคที่ ไฮ นะครับย้ำนะครับว่าเป็นรายงานจาก Daily Mail เขาบอกว่าโทมัส ทูเคิลตัดสินใจแยกทางกับภรรยาของเขาแล้วนะครับ หลังจากที่พยายามสุดความสามารถในการรั้งชีวิตแต่งงานด้วยกันมา สิบสาม ปีแต่ก็ไม่สำเร็จ ซิซี่ ทูเคิลนะครับภรรยาของเขาเริ่มกระบวนการหย่าร้างเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คนใกล้ชิด ให้สัมภาษณ์กับ Daily Mail ครับบอกว่าทั้งคู่เนี่ย พยายามหาวิธีอยู่ด้วยกันมานาน พยายามเลี่ยงการหย่าร้างแต่สุดท้ายมันก็หมดหนทาง สถานการณ์ตอนนี้คือน่าเศร้ามากพวกเขาทั้งคู่กำลังจะทำให้แน่ใจว่าต่อให้เลิกกันแต่ลูกสาวของพวกเขา จะยังได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดต้องได้รับได้รับความสำคัญอย่างถึงที่สุด ส่วนเอกสารการหย่าร้างได้ยื่นไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วตอนนี้กระบวนการกำลังดำเนินงานต่อไป ภรรยาของทูเคิลนะครับเคยเป็นอดีตนักข่าวมาก่อนเธอย้ายตามมาอยู่ด้วยกันที่อังกฤษในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเพราะว่าตอนแรกเนี่ยซีซั่นที่แล้วตอนที่ยังไม่ได้รับสัญญาถาวรเนี่ยทูเคิลเหมือนกับนอนโรงแรมนะครับแล้วก็บ้านยังอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับเพราะว่าเคยคุมเปแอสเชมาก่อนถูกไหม แต่ว่าพอขยายสัญญากับเชลซีเพิ่มเติมทูเคิลก็เลือกมาซื้อบ้านที่อังกฤษนะครับในลอนดอนใกล้ๆกับสนามซ้อมเชลซีแล้วก็พาครอบครัวพาลูกสาวย้ายมาอยู่ด้วยกันด้วยนะครับก็เรียกว่าใกล้ชิดครอบครัวมากยิ่งขึ้นแต่สุดท้ายก็ต้องแยกทางกัน ปัจจุบันนะครับทูเคิลรับค่าเหนื่อยกับเชลซีปีละเจ็ดล้านปอนด์ นะแล้วก็เขาต้องเผชิญกับข้อตกลงหย่าร้างเนี่ยก็ต้องเสียเงินหลายล้านปอนด์เหมือนกันเพราะว่าภรรยาของเขาเนี่ยต้องลาออกจากงานที่หนังสือพิมพ์เยอรมันเพื่อมาดูแลครอบครัวต้องได้สิทธิ์ในการได้รับเงินส่วนนี้ด้วยดังนั้นภรรยาของทูเคิลจะได้รับส่วนแบ่งรายได้ในอนาคตของทูเคิลรวมไปถึงทรัพย์สินอีกครึ่งหนึ่งของปัจจุบันด้วยแล้วก็ตอนนี้ทั้งคู่ต้องการให้การหย่าร้างเนี่ยจบลงด้วยดีไม่มีการเกลียดกัน เรื่องนี้สร้างความแปลกใจให้กับคนเยอะมากนะครับเพราะว่าอ่าซิสซี่ทูเคิลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในคนที่ มีอิทธิพลอย่างสูงนะครับต่อต่อการใช้ชีวิตต่อการทำงานของตัวโทมัสทูเคิลเองนะครับแล้วก็ทุกคนน่าจะเคยเห็นภาพตอนที่ ภรรยาของทูเคิลเนี่ยกระโดดกอดทูเคิลตอนเป็นแชมป์ ยู ซี แอล ถูกไหมครับคนก็ไม่คิดว่าเฮ้ยผ่านไปไม่นานจะเลิกลากัน นะครับคนก็โอ้โห เศร้า นะครับแล้วก็ช็อกกับข่าวที่เกิดขึ้นผมเห็นตอนแรกผมยังตกใจเลยเพราะว่าเหมือนที่บอกไปตอนเป็นแชมป์ ยู ซี แอล ยังไปกระโดดกอดกันอยู่ก็ไม่คิดว่าหลังจากนั้นนะไม่นานนะไม่ถึงปีนะทั้งคู่จะแยกทางกันซึ่งผมย้ำอีกทีนะครับก็ยังไม่ได้ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริงเพราะว่าเป็นรายงานจากสื่อเจ้าเดียวก็คือ Daily Mail แต่ก็เหมือนที่บอกไปข่าวลักษณะแบบนี้เขาจะไม่ค่อยรายงานมั่วกันไม่ค่อยเต้าไม่ค่อยเสี่ยมเพราะว่ามันมีโอกาสโดนฟ้องได้ถ้าไม่จริงคือโดนฟ้องยับเยินได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นฟังได้กับข่าวนี้แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะจริงแม้จะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่ฟังหูไว้หูกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งเชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ครับพอมันเกิดเรื่องแบบนี้มาแฟนเชลซีทั่วโลกครับล้วนออกมาให้กำลังใจ โทมัสทูเคิลนะครับผมรวบรวมมาให้นะครับอ่า account หนึ่งนะครับชื่อว่าเอวิสทันเดย์เขาโพสต์บอกว่า จากการที่เสี่ยหมีโดนคว่ำบาตร สู่การเปลี่ยนแปลงเจ้าของสโมสรใหม่ ตอนนี้โทมัสทูเคิลต้องหย่าร้างกับภรรยาเขาเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากทั้งการทำงานที่สโมสรแล้วก็ที่บ้านด้วย นี่คือช่วงเวลาที่ทูเคิลต้องการกำลังใจมากกว่าเดิม นะครับ มี account นี้ครับชื่อว่า Sport Dogita นะครับอ่าเขาแสดงความเห็นบอกว่าการได้เห็นทูเคิล การได้เห็นภรรยาของเขากระโดดมาสวมกอดตอนเป็นแชมป์ ยู ซี แอล มันคือหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของการฉลองแชมป์ ยู ซี แอล เลยนะ หวังว่าการหย่าร้างครั้งนี้จะไม่ทำลายตัวตนทูเคิลที่แต่งงานมา สิบสาม ปี ตอนนี้เขามีปัญหาในการทำงาน มีปัญหาที่บ้าน มีความไม่สงบสุขเกิดขึ้นมากมายสำหรับบอสของเรา เรารู้สึกเสียใจกับเขาจริงๆ แล้วก็ Account พี วาย เอส นะฮะ เขาแสดงความเห็นบอกว่า ทูเคิลต้องเลิกกับภรรยา แล้วก็ต้องเสียเงินหย่าร้างหลายล้านปอนด์ด้วย นี่คือช่วงเวลาที่เราต้องสนับสนุนทูเคิลอย่างเต็มที่ และสนับสนุนมากกว่าที่เคยทำมาตลอด เมียเขาชื่อว่า ซี เอฟ ซี Brown ครับ บอกว่าไม่แปลกใจที่ทูเคิลบอกว่ามันเป็นการเบรกทีมชาติที่นานกว่าเก่า มันคือช่วงเวลายากลำบากที่สุดในชีวิตของเขา เขาให้ทุกอย่างกับพวกเราแฟนเชลซีในตอนนี้ โดยที่พวกเราไม่รู้มาก่อนเลยว่าทูเคิลกำลังเผชิญกับอะไรอยู่ นี่คือช่วงเวลาที่เราต้องสนับสนุนทูเคิลจริงๆ เป็นการสนับสนุนที่ไม่ใช่แค่การออกมาพูดอะไรเล่นๆ แบบว่าฉันจะไม่เล่น Twitter อีกแล้ว ฉันจะไม่ร้องเพลงเป็นเวลา เก้าสิบ นาที อันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำจริงๆ ไม่ใช่เรื่องพูดเล่น เราต้องสนับสนุนในตัวโทมัสทูเคิลจริงๆ นะครับ ก็ ในมุมของปีเตอร์โบ๊ทนะครับ ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ถ้าเป็นข่าวจริงขึ้นมาก็ ต้องให้กำลังใจทูเคิลจริงๆ นะครับ นี่คือช่วงเวลาที่ โอ้โห ตั้งแต่ทูเคิลมาคุมเชลซีเจอปัญหาเยอะแยะมากมาย เจอเรื่องนักเตะเจ็บ เจอโควิด เจอซูเปอร์ลีก เจอสัมภาษณ์ลูกากู เจอการเปลี่ยนแปลงเจ้าของสโมสร แล้วก็มาเจอปัญหาเรื่องของครอบครัวด้วย ก็ได้แต่บอกว่า ไม่ว่ายังไงก็ตามขอให้กำลังใจโทมัสทูเคิลแบบเต็มที่ แฟนเชลซีขอบคุณทูเคิลมากๆเลยครับ ที่แบบ อยู่กับทีมมาแล้วก็ทำผลงานได้ดีมาก ใช้คำว่า ถ้าโค้ชของเชลซีไม่ใช่โทมัสทูเคิลนะ แล้วต้องเจอกับอภิมหาปัญหาในช่วงที่ผ่านมา เรายังไม่รู้เลยว่าทิศทางของเชลซีหลังจากนี้มันจะออกไปในมุมไหน ทูเคิลแก้ปัญหาหลายๆอย่างได้ดีมากๆนะครับ เป็นมากกว่าโค้ชไปแล้วอ่ะ ตอนนี้การวางตัวอะไรต่างๆก็ดีมาก คือแบบขึ้นหิ้งในดวงใจแฟนเชลซีไปแล้ว สำหรับโทมัสทูเคิลขอเป็นกำลังใจให้เต็มที่สนับสนุนโทมัสทูเคิลเต็มที่รับกำลังใจจากแฟนบอลทุกๆคนสู้ต่อไปนะครับ สำหรับโทมัสทูเคิลนะฮะ ทีนี้ครับมาดูเรื่องของจอร์จินโญ่กันบ้างดีกว่า เรื่องของจอร์จินโญ่นะครับ นัดล่าสุดไม่ได้ลงเล่นอาจจะเป็นเรื่องของความล้าจากสภาพร่างกาย แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจด้วย เพราะว่าเพิ่งตกรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกมานะครับ แล้วพอไม่ได้ลงเล่นเนี่ย นัดล่าสุดลอฟตัสชีกเล่นเป็น holding midfield แทน ปรากฏว่าโอ้โห ยับเลยครับ เบรกเกมชะลอเกมไม่ได้ แล้วก็คุมจังหวะไม่ได้เลยนะครับ ทีนี้ครับ พอจอร์จินโญ่เนี่ย จอร์จินโญ่เป็นนักเตะประเภทที่แบบ เวลาลงคนจะชอบแบบแขวะว่าอะปงอะแปะอะไรประมาณนี้ แล้วก็มันก็มีนัดที่เขาเล่นดี นัดที่เขาเล่นไม่ดีนะครับ แต่เป็นหนึ่งในคนที่โดนโดน discredit เยอะเหลือเกินนะครับ แล้วพอจอร์จินโญ่ไม่ได้ลงเล่นนัดล่าสุด โอ้โห แฟนเชลซีออกมาแสดงความเห็นแบบนี้ครับ มีรายหนึ่งบอกว่าถ้าไม่มีคนแบบจอร์จินโญ่ เชลซีก็เล่นไม่ต่างจากเบิร์นลีย์ มีแต่คนที่ไม่รู้อะไรเท่านั้นแหละ ที่จะดูหมิ่นจอร์จินโญ่ต่อไป บางยูสบอกว่าถ้าจอร์จินโญ่ลงเล่นในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดเราคงชนะไปแล้ว มันเป็นการพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าจอร์จินโญ่เล่นได้ฉลาดอ่านเกมได้ดี แล้วก็กระฉับกระเฉงกว่าโรเบนลอฟตัสชิกพอสมควรเลย บางยูสบอกว่ามันมีเหตุผลเป็นหมื่นที่จะบอกว่าจอร์จินโญ่สำคัญต่อเชลซีขนาดไหน การเล่นของเขาทำให้ทีมนิ่งไม่ตื่นตระหนก คุณภาพของเขาไม่ใช่สิ่งที่หาง่ายๆ ผมโคตรไม่พอใจเวลาที่มีคนต่อว่าเขา เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นกองกลางที่สำคัญมาก และก็นำคุณภาพที่ดีมาสู่กับเชลซีนะครับ ผมว่า ก็ตามนั้นเลยครับ จอร์จินโญ่ การเล่นของเขามันดูเหมือนง่าย แต่จริงๆมันไม่ได้ง่ายนะครับ มันมีนัดที่เขาเล่นไม่ดีไหมก็มี นัดแจกก็มีนะครับ แต่ผมใช้คำว่าอันเล่นสักสิบนัด ผมว่าไอ้นัดที่แจกอะมันก็ ไม่น่าเกินสองนัด ผมว่า อย่างปีแรกที่มาก็มีแจกเยอะแล้วก็เล่นไม่ดีจริงแต่หลังๆผมว่าจอร์จินโญ่เล่นดีขึ้นเยอะมากแล้วนะครับ ผมว่าแจก เปอร์เซ็นต์การแจกผมให้สักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มันมีหลายนัดที่แบบอ่ะอย่างเช่นเกมเปิดตัวซาอูลน่ะ เกมเปิดตัวซาอูลช่วงต้นฤดูกาลที่ซาอูลเล่นไม่ได้เลยนะครับ เกมเชลซีแย่มาก พอเปลี่ยนเอาจอร์จินโญ่ลงมา โอ้โห เกมแม่งพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ มันมีความสำคัญนะ อย่ามองว่าสิ่งที่เขาทำมันง่ายเสมอไปนะครับ แล้วก็อย่างเกมลีกเนี่ย นัดที่เจอนิวคาสเซิลใครเป็นคนแอสซิสต์ให้กับไคฮาแวร์ตซ์ก็เป็นจอร์จินโญ่นะ ผมโดยส่วนตัวถ้าเล่นไม่ดีผมก็บ่น เล่นดีผมก็ชม แต่โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่า ผมไม่มีข้อครหาในตัวจอร์จินโญ่แล้ว ตั้งแต่พาทีมเป็นแชมป์ ยู ซี แอล ได้ เอ็ม วี พี ยูฟ่า นะครับ ถ้าไม่ดีก็แค่บ่นในเกม แต่ผมไม่มีข้อครหาใดๆ เกี่ยวกับความสามารถของจอร์จินโญ่แล้วนะ ส่วนตัวผมว่าคุณภาพของเขาของจริงนะครับ ปิดท้ายกันที่เอ็นโกโลกองเต้นะครับ มีรายงานที่ต้องกรองหนักๆจากอาร์สบอกว่าเรอัลมาดริดกำลังจับตาสถานการณ์ของกองเต้อยู่นะครับ คืออนาคตกองเต้ตอนนี้ไม่แน่นอนครับ สัญญาเหลือแค่ปีเดียว แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเจ้าของใหม่จะให้ค่าเหนื่อยเพิ่มหรือเปล่า เพราะว่ากองเต้อายุจะกำลังจะ สามสิบเอ็ด ปีแล้ว ด้วยเหตุนี้ครับ เขาบอกว่าฝั่งของมาดริดก็ไม่ได้แบบอยากได้มากขนาดนั้นนะ แต่พอเห็นว่าสัญญาเหลือปีเดียวเลยต้องแบบจับตาดูสถานการณ์หน่อย แล้วก็ถ้าเกิดทิศทางมันเปิดโอกาสมันเปิดอาจจะลองยื่นข้อเสนอให้ย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดก็ได้ แต่ว่าต้องกรองครับข่าวนี้ผมอ่านแล้วก็ยังงงอ่ะ ก็คือข่าวบอกว่าก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นแต่ ถ้าสถานการณ์มันเปิดก็อยากจะลองดูสักตั้งเออนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ทีมที่สนใจตอนนี้ก็มีมาดริดมีเปแอสเชที่เคยมีข่าวกับกองเต้แต่แน่นอนครับ แฟนเชลซีอยากให้เขาอยู่ต่ออยู่แล้ว แล้วก็ผมว่ากองเต้น่าจะอยู่ต่ออีกปีนึงเป็นอย่างน้อยนะ และหลังจากนั้นจะต่อสัญญาหรือว่าแยกย้ายเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ทุกคนรักกองเต้อยู่แล้วนะครับ นี่คือข่าวสารทั้งหมดที่ผมนำมาฝากวันนี้ก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งทั้งเพจน้องลูกชิ้น Sport Cards นะครับ ไปติดตามกันได้ ขอบคุณ Singha world of Football สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของช่อง Petr Boat นะครับ ขอบคุณยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเน็บกับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุจอมทอง แล้วก็ขอบคุณทาง Suzuki ด้วยนะครับ มี Super Surprise Deal อยู่ไปติดตามกันได้เลยนะครับ ทุกสปอนเซอร์ผมทิ้งรายละเอียดไว้ให้ในลิงก์ description ด้านล่างแล้ว ช่วงนี้ Petr Boat ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย